เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดต สอง โครงการใหญ่ที่จะเข้าครม.ในวันนี้ นั่นก็คือแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สอง เงินช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท โดยในวันนี้จะมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเคาะสองโครงการใหญ่นะคะ โดยโครงการแรกก็คือแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับผู้สูงวัย สี่ ล้านคน และโครงการแจกเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง โดยในวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.จะมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะคะ โดยมีวาระที่น่าสนใจที่จะนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.หลายวาระด้วยกันนะคะ กระทรวงการคลังเสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ โครงการแจกเงินหมื่นเฟสสอง โดยแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และลงทะเบียนผ่านช่องทางทางรัฐ และได้รับการยืนยันตัวตนผ่าน เค วาย ซี เรียบร้อยแล้วนะคะ และไม่เป็นกลุ่มผู้ที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในรอบก่อนแล้ว โดยกลุ่มนี้มีจำนวน สามถึงสี่ ล้านคน โดยจะใช้วงเงินไม่เกิน สี่หมื่น ล้านบาท ไปต่อที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอขอยกเลิกโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และเสนอโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด หรือโครงการช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ วงเงิน สามจุดแปด หมื่นล้านบาท กระทรวงคมนาคมเสนอร่างพรบการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยสนับสนุนโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาททุกเส้นทางที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามนโยบายของรัฐบาล รวมทั้งเสนอโครงการทางหลวงพิเศษ ระหว่างเมือง หมายเลขเก้า กทม ตอนทางยกระดับบางขุนเทียน บางบัวทองของกรมทางหลวง กระทรวงการคลังเสนอร่างพรบกองทุนการออมแห่งชาติ นอกจากนั้นยังเสนอต่ออายุ มาตรการการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากสินค้านำเข้าไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด สำนักงบประมาณเสนอยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่คือวาระประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้กับ สอง โครงการใหญ่ที่จะนำเข้าคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด